ไปเลยไปเลยไป
เขาเป็นตัวเขาเป็นส้นตีนอะไรกันวะ
น้องเศร้าเนี่ยปลอบน้องเร็ว เร็ว น้องอยู่แลนด์ไอแดง เดี๋ยวมีบรอ ร้องไห้เหรอ
พี่โดเดี๋ยวมาเอาเงินนะ
ร้องไห้เหรอ
เขาแบบ หนูแบบดูเป็นคนไม่มีความรู้สึกขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่
ใครไม่มีความรู้สึกวะคนเราก็มีความรู้สึกอยู่แล้ว
ฮะ
โอ้ย ฉากแต่น้ำตาไหลทุกที ไม่ผ่อนวะ
Let's go ตื่นขึ้นมาบอกตัวเองกู get some money โชว์ให้พวกแม่งรู้ว่า bitch I'm getting money yeah สาวๆยังคงอยากให้กูนั้นเป็นสามีแต่กูบอกกับเธอไปว่ากูไม่ชอบผู้หญิงที่เที่ยว
เอาปอเลย
กูไม่อยากให้เหล้ามันเปื้อนกางเกงอเมริและในแต่ละวันกูดูดปูนมากกว่า CG ฮะไปถามยาเส้นหรือถาม nasty สิ่งที่กูทำมันเฮียมาก
เข้าวงเร็ว
ที่ตำรวจจะ catch me ฮะอยู่กันอย่างกับ tag team ให้มาคนกระเป๋าดูใครบอกว่ากูน่ะ lacking
เข้าวงมาเข้าวงมาเข้าวงมา
กูมี pink pill และพี่กูน่ามี blue pill ตอนกูอยู่ในโชว์จนตอนจบเขารู้ว่ากู kill
เย้ยเจอลุงไนท์อะไรพอดีวะเนี่ย
มีชุบออด้วยเหรอทำไมเขาชุบออเลยวะ
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่อ๋อตรงนี้ไม่ได้ยินเหรอ
มีชุบอมีหมอมีชุบอเสีย
อ๋อเขาคุยกับหมอเหรอ
ใช่
ไอ้สิมร้องไห้น่ะ
อุ้ย
ตกต่อยก่อนต่อยก่อน
พี่ไม่ดูอ่ะแบบ มาใช่ไหม เหมือนกันมันจีบคนนึงแล้วเขาเป็นเพื่อนลิกาใช่ไหม เออแล้วแบบว่าเหมือนแบบเขาน่าจะให้มาถามหนูมาอะไรเงี้ยกันมันก็เลยทักมาแล้วหนูก็แบบว่า มันเหี้ยอะไรเนี่ย
พิมก็เลยบอกไอ้เหี้ยกัน
ใช่อย่างที่พูดไอ้เหี้ยกันเราร้องก็คืองั้นแหละคือมันทักมาถาม แล้วก็บอกว่าจะจีบคนนี้คือมันไม่คิด
คุยได้ไหมเหรอ มันยาวเหรอไอ้ควาย
มันไม่คิดมันแบบไม่ความรู้สึกหรอแบบ
น้องร้องไห้
กูต้องเจออะไรแบบนี้
มีคนปะ
ด่ามันยัง
ด่าไปแล้ว
ไม่ใช่
ครับผม
อ่ะไม่ปืนนะครับ
ครับผมไม่มีปืนกันพี่
ไปทีมเบอร์พีเค
มันก็ไม่แคร์คนอื่นเกิน
ฟรีฟรี
go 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 มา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 
สี่แยกสี่แยกเพื่อน
อะไรพี่
หมอจะหลุดเล่นด้วยไหมเนี่ย
นี่ก็สี่กลมก่อนตีไปเลย แล้ว
เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย โป๊ะ เดี๋ยวสไลด์ลงไปให้ มา เอาเกิดนะ อู้ เฮ้ยมันตายหมดเลยวะน่ะ มีมันเนี่ย ไอ้มีมันเนี่ย ชาได้ไปชาพี่ช่วยเอง
ชุบเพื่อนอยู่
เดี๋ยวพี่ชุบเองเล่นไปเลย
กลับไปแล้วเพี้ยน
หมู
โดนเตะ
เฮ้ยผ่านละ ผ่านจริง
ยุ
เกิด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 
อะไรวะเกิดเตะหน่อยเพื่อน
เล็งไม่ดีอะเล็งเข้าไหลหมดเลยเสียงอะไร
ตาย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 ไปดูคุณ
เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว
ตีปะตีไหม
บัมเลยบัมบัม
โอ้ ชึบ โอ้รอด
ที่เดิมเพื่อนที่เดิม
ลุมรอ
ไม่เห็นนะ เฮ้ยไม่ลงด้วย
ไม่โดนว่ะ รอบมึงรอบ ไม่ลง ไม่มึงไปเต่าเลย
รอเขาเกิดอะไรเงี้ย
ไอ้ชามตายไหนวะ เฮ้ยเซ ไป มันหายไปไหนวะ ไอชามันหายไปไอชามันหายไปไหนอะ
ฉันไปไหนล่ะ ฉัน ไม่รู้อ่ะไม่อยู่อะ
ทันไม่ทันเหรอวะ วิอย่าโดด โบ๊ะ เวียง โบ๊ะสวย ตาย แข็งจัด
เอา พี่เปลี่ยน ไปเลยไปเลย
เขาเป็นตัวเขาเป็นส้นตีนอะไรกันวะ
เดี๋ยวพี่ยังอย่าเพิ่งไปดิมันไปนอนตายก่อนเมื่อกี้โดนรถชนไอ้เหี้ยเอาผ่านหามกูไม่กลับด้วย
มง
โคตรพี่มหาไอ้เหี้ย
นอนตายสิครับ ไปนอนตายอยู่จุดเดิมอ่ะ
กูตายตรงไหนวะเนี่ย
เหรอพี่ป่ะเองชูพี่ป่ะ
แทงให้เขาแทงตาย
ตายไงตายไง
มง เหี้ยแล้วลงหลุม เฮ้ยไอชาเฮ้ยเจอแล้วหลังรถมันอยู่หลังรถ เอ้ามันเด้งศพหาย
เดี๋ยวบนรถสองคนระวัง มันอยู่บนกระบะซิ่งเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ ไอ้นั่นตาย
ตายเพื่อน
เหี้ยหา กูว่าไม่หายไปไหน
มีด
ผิดท่า
เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคน
อยู่เฮิงเสาเฮิงเสาเฮิงเสา เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ไม่ได้วะตรงนี้มันปีนไม่ได้
ฉันอยากได้ยินเธอบอกรักฉัน ไม่ได้อะไรทุกคนเลย มึงต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะหมุน
เขาชุบเขา
วิยาชุบที่ผ่านละ ตัวลำ ชาชุบยังอะ
เฮ้ยสู้กับยอดมนุษย์วะ
มันบอกว่า กือจัด
เอ๋ก็ตีไม่ตายเหรอ
มีหมอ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  หมอครับจบแล้วครับ
โอ้แต่กูตีเต็มหัวไม่ตาย
ตัวมันลึกก็กือตัวแย่จัด
ตัวเป็นไงมึงเห็นตัวเป็นไงวะน้อง
ตัวมันตีอยู่กับที่อะ
ตีแล้วมันไม่ตายอ่ะเฮีย
มับมับมับเออ ตีไหมล่ะไอ้เหี้ยที่วัดกับมันอยู่น่ะ
ต้องเปลี่ยนเป็นลายเส้น7แล้วแหละว่า
โหลใครตีพี่นมอ่ะพี่ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหน
ใกล้ใกล้จบแล้วอ่ะใครตีพี่นมอ่ะ
เออวิชาไอ้พิชาโดลงไม้พอดี
พี่ตี
จะไม่อกี้ตรงกันเองใช่ปะ ตีอ่ะ
โดนกันเอง
เล่นไม้เสี่ยงหมดเลยว่า
มันก็มันตีได้ไหมคือ
คนละ600,000ได้ล้านหนึ่งอ่ะก็ยังดี
ฉันอยากได้ยินเธอบอกรักฉัน
ต้องเจอ เล่นบอลเป็นไหม
เล่นได้เล่นได้ได้หมดแหละ ไม่เปลี่ยน120โหลแปลกๆมีอะไรแปลกๆไปวะ มีอะไรบั๊กอยู่ปะวะ
โอ้ยเหี้ยมึง เถื่อนได้ปะเนี่ย ใครกลับวะ
โอ้
ใครอ่ะพี่ไอเพลงไง
ไอ้ไปเจอกันนู่นเลย
ไม่กล้าหาเขาให้ตายอะไรเหี้ย
ที่จะเก็บรถ
อารมณ์ไม่ดี
เอารถคันไปเก็บ
มาถามอะไรตอนอารมณ์ไม่ดีวะ
เอารถไปเก็บก่อนเลย เจอกันนู่นนะ มันมี 5 คนนี่หว่า
หืม
เล่นลูกบอลวะเนี่ย
ไปส่งหนูเล่นเมียก็ได้ลูกบอลมันบั๊กอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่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 
เล่นได้ เมื่อวานก็เจอนี่เราไอ้ตีหนึ่งอะตีหนึ่งครึ่งตี 1:45ก็เจอเนี่ย
ใช่ก็หนูตีกับพี่พาราใช่ไหมตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็ย้ายเวอร์สู่พี่พาราก็ไปอยู่เวอร์ศูนย์อย่างเงี้ย